เฮ้ย มึงตื่นดิ GPS พร้อมที่จะจับจีแต่ว่าไม่รู้ว่ารถมันจะวิ่งได้ไหมแต่ตอนมามันก็พอวิ่งได้นะทุกคน
โดนแล้วแค่นี้โดนแค่นี้
เฮ้ย มึงตื่นดิโอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคุราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดยังเย็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมนี่เราให้พี่โอ๊ตขึ้นคล่อมน้อง อะไรนะปลาปลากระเป้านี่น้องปลาปลากระเป้าเรานะครับผม คือผมขับแล้วในต้นคลิปอะที่ผมไล่เกียร์ไม่ทัน ก็เลยเดี๋ยวจะให้ลองพี่โอ๊ตจับจีหน่อยอยากรู้ว่ารถมันจะลองวิ่งเท่าไหร่เราจะได้แก้ไข จะได้ปรับ จะได้แบบแจงเพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ซื้อเยอะจริงนะครับผมนี่เราเลยติดตั้ง GPS ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไงวะ
ดูไง
ดีดีไหมเดี๋ยวเฟรมเฟรมแตก มาเอาไว้
ติดตั้ง GPS พร้อมที่จะจับจีแต่ว่าไม่รู้ว่ารถมันจะวิ่งได้ไหมแต่ตอนมามันก็พอวิ่งได้นะทุกคนคือสองจังหวะมันแบบถ้าออกแบบไม่ทันกันเลยอ่ะมันก็คือจะ อันนี้ไปเลยนะก็คือจะไม่ทันเลยก็คือตามไม่ทันเลยโก้มันไม่เหมือนเวฟเนี่ยเออยากยศวันนี้เราฝากพี่โอ๊ตหน่อยเอออย่าลืมไปติดตามช่องโอ๊ตโอ๊ตด้วยนะครับผมเออถ้าใครอยากดูพี่โอ๊ต test ออกตัวนู่นนี่นั่นอย่าลืมไปติดตามได้โอ้
สงกรารมาสงกราร
ของแท้ว่ะอันนี้ทางนายโคราชได้ดิของแท้เหมือนกันนะพี่เออเราจะไหวไหมไหวไอ้นี่พี่พี่ขับแล้วเป็นไงเอาบอกอารมณ์ความรู้สึก
ขี่พูดง่ายขี่พูดดีอ่ะบอกเลย
รถรถความรู้สึกเป็นไง
คือจวดตรงไหนก็เจอ
ใช่เหรอเออทำไมผมไม่เจอเมื่อเช้า ผมก็หาเกียร์อย่างนี้แต่แต่แต่ไอ้ช้างเปิดไปแต่ผมอ่ะอ๋อออกโอ้ย
ผมแน่ใจ
นี่เอาเรื่องว่านะนี่นี่นี่ดูท้ายด้วย ท้ายโอ้ยลบก่อนท้ายแล้วแต่
ท้ายหัวโล้นครับ
ท้ายแล้วแต่พี่รู้จักปะล่ะ
ไหน
ท้ายแล้วแต่
แล้วแต่อะอันนี้เขาเขาเอาลงเพื่อรถมึงเลยนะเนี่ย ทีนี้แต่ละคนเขาลงกันเนี่ย
โอ้ยทำไมรถเขาเสียงโหดเหรอวะ คือ เดี๋ยวเราจะจัดทรงใหม่ บอกเลยเอาถังออก
จัดอีกแล้วเหรอ
ใช่ เฮ้ย ตอนไหนจะซ่อม
อะไร
ตอนไหนจะซ่อมอุ้ยพี่โดนพี่โดนพี่เพียต่อยมาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยโม
ดูดิหน้าเขียวเลยอ่ะ
โมโหไอ้เหี้ย
เออ
แล้วรถพี่เป็นไงบ้างครับ รถพี่เนี่ย
มันแรงมากแต่คือผมขับรถพี่ฟิล์มผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
แล้วเด็ก อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ถ่ายอ่ะ
โอ้ย มันแรงเกินขนาดเดี๋ยวจะเป็นตัวตึงเหมือนอันนั้นอีกอ่ะ ตัวตึงเหมือนไอ้อะไรนะ
ที่ละคน
ไอ้พีตาโขนเนี่ยเป็นตัวตึงเหมือนพีตาโขนแต่รถพี่ฟิล์มแรงจริงแต่ช่วงล่างไม่ได้
เออ ไม่คือยังไม่ได้ทำไม่ได้เฮียเลย
น็อตไม่ได้พี่ต้องไปขันน็อตใหม่แล้วก็ดูใต้เครื่องใต้เครื่องพี่ดำขุ่นมากใต้เครื่องต้องใช้น้ำยาเอเจนเบสสอง
เออ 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 เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวเรารอก่อนเดี๋ยวเฮีย
ไปปล้นน้ำยาเจเจเจมาฉีด
ได้เลย
ดำมาก เออ บอกเลยนะทุกคน อันนี้ก็ ขอตอกได้บ่รอเล่นรอเล่นเฮ้ยพามาดูเซอร์ปิโก้หน่อย เฮ้ยเขาติดเบอร์ด้วยว่ะคันนี้น่าจะลงแข่งถังปากใช่ไหม
ไม่ใช่คันนี้รถทิพย์
บางทีครับ
ขอเป็นนะตรงนี้เปลี่ยนหน่อยนะโดนแล้ว
แค่นี้โดนแค่นี้โดนแค่นี้โดน
คันแดงอยู่ไหน
แต่ว่ามัน
โคตรสวยอ่ะ
แต่รถอ่ะ มันต้อง มันต้องแบบออก คือแบบ ยังไงมันจะมีโลกของมันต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 ันใส่ใส่อ่ะมันไม่เหมือนเวียบเวียบไปแบบปั๊ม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 ออกได้เลยเออไปเดี๋ยวรอติดตามชมอยู่บ้านว่า รอเรารอถามฟิวฟิวเจอว่าการขับฟิวเป็นยังไงแต่อยากได้ทรงเนี่ยทรงนี้แม่งสวยว่ะโก้ดูท่าดิแม่งสวย
เยสคันนี้ท้ายอะไรครับเนี่ย
มันแบนเลยนะ เออ
เสือก
ของแท้ของแท้
ของของเนี่ย
ของแท้ช่างนายโคราชใช่ไหมของแท้แรงแรงแรง
นี่ของเราอยู่นี่
แกไปที่พวกไอ้นั่นมาหมดแล้วเนี่ยไอ้ที่ไปรถวิบากรถอะไรใช่ด้วยไปเดี๋ยวติดตามชมว่าจะได้อะไรฝากด้วยเสียวโดดใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับผม pre-order
อย่าลืมช่องผมด้วยล่ะ
นี่เลยอย่าลืมช่องโอ๊ตนะไปติดตามเลยเดี๋ยวจะพาไปชมคลิปพี่โอ๊ตออกตัวคันนี้นะครับผม เออ นี่ฝากด้วยนะ
ยาวจัด
ใช่เหรอ
รถยาวจัด
เอ้า
เอ้า
เท่าไหร่ดี
มันไม่ยี่สิบสี่อ่ะ
เท่าไหร่ยี่สิบสี่ห้าร้อยแปดสี่พันเมตรพันเมตรร้อยแปดสี่รถมันยาว
ใช่ รถมันยาวจัด
เราต้องไปเพิ่มมันนั้นอีก
ใช่ แล้วคาบูอ่ะ ท้ายมันมันท้ายมันไม่อันเนี้ย
อ่า
คาบูมันเหมือนคาบูไม่ดีอ่ะ
อืมแค่นี้ก็เอาแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคาบู แต่ว่าเครื่องได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ได้ครับ ได้เลย
โอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วเออจากที่เราไปให้พี่โอ๊ตซัดรถมาเมื่อคืน เอ้าคิวตาหายไปเลยนี่
ถอดแล้ว
ฮะ
ไอ้อ้วนมันถอดแล้ว
ไอ้อ้วนทำไปไหนอ้วนเอ๊ะใช้ยาใหม่
เอามา พี่ด้วยน้อง
ก็คือเมื่อวานไม่ได้เล่นเลยพี่โอ๊ตบอกรถเยอะจัด หมายถึงว่ารถเยอะอะไรนะไอ้รถกระบะมันเยอะจัดนะครับผมรถยนต์เพราะมันเป็นช่วงตอนเย็นเออรถเยอะจัดก็เลย ไม่ได้จัดคิวตายดูว่าสามารถคิวตาแล้วว่าจะให้พี่โอ๊ตเทสักหน่อยนะครับผมก็ถือว่าผ่านนะสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าไม่พังก็ไปกลับก็ขับอย่างเดียว อันนี้ขับตั้งแต่ปั๊มบางจากจนไปถึงเขื่อนนะโก้แล้วขับจากเขื่อนกลับมาอีก
กลับมาถึงบ้านเลย
ถึงบ้านก็ยังไม่พังนะครับผม
ซัดตลอดทาง
ใช่ครับตลอดทางถือว่าโอเค ผ่านสำหรับทริปนี้ ก็เดี๋ยวทริปหน้าแล้วเราเรามาใหม่ค่อยว่ากันอีกที นี่ตัวตึงขอนแก่นว่ะ
เฮ้ย
นี่มันทีแมชชีนเย
เฮ้ย นี่
้ลงกึ่งสทีแมชชีนหรือว่านาบูขอนแก่นนั่นเองนะครับผมตัวตึงเลยบอกเลยตัวตึงที่นี่แบบต้องยกให้เขาเลย
เขาจะเอาโลหะสงครามมาเสิร์ฟหรือเปล่านะ
น่าแมง
เจอกับจอหอเลยนะ
นี
เย่้
เจอจอหอ
แมงแมงจีนูนน่าจะไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้
เย
นี้
เดี๋ยวก็รู้
่
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ฝากเชียร์นะครับ เดี๋ยวหน้าแกจะไปแข่งรถจอหอเอาอะไรนะเอาหลีไปแข่งเหรอ
เอาลีดไปแข่งแล้วก็อันนี้ไปแข่งด้วย
อ๋อ เอา KR ไปแข่งด้วย
ยาไปแข่งด้วยครับ
มีตัวครับยัง เดี๋ยวไอโก้ครับให้
ขำให้ผมขำให้ได้
ขี่ได้นะ
ลอยอากาศเนี่ย
ถ้าตกรอบมาจ่ายเองนะ
ลื่นแท้ ฝากด้วยนะครับน้ำบูโลกึงสุธีแมททีนครับสำหรับใครที่สนใจอยากทำอะไร K O K R ลีดเลย ตอนนี้กำลังมาแรง
จมไหมแล้ว
ขอนแก่น เฮ้ย ของเท่ลีดนะนะ
เออ
อ๋อ นึกว่าจะแบบไล่แล้วจุ่มทะเล
ตายแล้ว
ของเท่ของเท่โอเคครับ นะครับ โอเค มาลองสตาร์ทเสียงหน่อย ฟังเสียงกันหน่อย โอเค โอเคน้องโอเคโอเคครับโอเคโอเคครับโอเคครับลองสตาร์ทหน่อยว่าเฮ้ยพี่แมงมุมเปล่าว่ามันเดี๋ยวรอบนี้ทน เพราะว่าผมทำเครื่องใหม่หมดเลย
บอกเลยว่าของจริง
อ้าว อ้าว อ้าว
เครื่องยังเย็นยังเย็นยังเย็น
เหมือนเดิมหมดโยด้วย ก็เดี๋ยวมีทริปไหนก็เดี๋ยวรอบหน้าผมขับไปดูอีกแล้วกันนะครับผม แต่ว่าอู้น้ำมันแม่งโคตรประหยัดอ่ะ
เฮ้ยน้ำมันน้ำมัน เอ้ย
แต่ว่าถังนี่เติมเลยสิบลิตร
สิบลิตรกับลิตรละ
โอ้นานอยู่ร้อยร้อยโล
ตีไปอ่ะ
อืมพันหนึ่งใช่
พันหนึ่งไหนในน้ำยาหัวเชื่ออีก
ใช่หัวเชื่ออีกก็พันพันนิดๆนะครับผมก็บอกเลยว่า KR นี่มีแต่เสียตังค์กับเสียตังค์
หืม
คือแค่แค่คิดจะครับนี่ก็สตาร์ทนี่ก็ต้องมีร้อยหนึ่งเพราะว่าน้ำมันมันลิตรละร้อยใช่ไหมทุกคน
ใช่
เออเพราะว่าเป็นออกเทนคือแต่ถ้าเวฟนี่จะเป็นแบบน้ำมัน แต่ว่าน้ำมันกับเพลงเดี๋ยวนี้ลิตรคือแบบ
อืม แพงทุกน้ำมัน
อะไรอะไรของมัน
เฮ้ย อ๋อรถตากแดดรถตากแดด
รถมันร้อน รถตากแดดทุกคน โอเค ก็ยังขับไปเป็น เดี๋ยวทริปหน้าผมอาจจะขับเป็นกว่านี้ก็เดี๋ยวอันนั้นกันอีกที อย่าเพิ่งว่ากันเด้อว่า
อันนี้ทริปแรกทริปแรกของเราใจเย็น
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่ากันเด้อว่าต่อเกียร์ยังไงอย่างงี้ว่ามัวแต่เปิ้ลรอบมัวแต่ก็คือยังไม่เตียนยังแบบยังหัดอยู่เข้าใจไหม
ว้าย
ต้องให้น้าต้องให้น้าสอนสักปืดหนึ่ง
สี สีน่ารับประทาน
อันนี้
นี่
มีสีน่ารับประทานได้ป่ะแต่ถ้าเป็นเวฟนี่ผมบอกเลยได้หมดนะ
เออ
หน้าระวังเวฟผมแล้วกันแค่นั้นแหละ
โอ้ยอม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 
เย้
ถ้าถ้าเป็นเวฟนี่ได้เลยนะ เพราะว่าเวฟนี่เซียนอยู่พอได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้มัน
โอ้ โดนมาแล้วไง อยู่บีรัมย์ไงเวียดน่ะ แดกหลับเลยแม่ง
น่าโดนน่าโดนผมแล้วนะเวฟนะแค่นั้นแหละ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เหลือ ไม่ แกจะมาแดกเราคืน
เพราะว่าหน้าออกไปก่อนไงเราเราผมตามหลังไงหน้าเลยโดนผมไงเพราะว่าไม่เจอกันไงเออโอเคทุกคนที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากกันตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นกันเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านเรากลับโคราชบ้านเองนะเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวไปหาต่อกัน
เออ
อืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันฝากติดตามด้วยครับเนี่ยน้องปลาปลากระเป้า
ชื่อเรื่องน่ารักเลย
จะไปงับจะไปงับอันนี้แมงกินนูน
นี่
สีน่ารับประทานมาก
ไปเจอกันทุกคน